ช่วงนี้หลาย ๆ ครอบครัวนะคะ มีความห่วงใยผู้สูงอายุมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ รวมไปถึงทั้งโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่แพร่ระบาดมากขึ้นทุกวันนะคะ เราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากขึ้นทุกทีนะคะ รวมถึงโรคระบาดที่กำลังจะมาในหน้าร้อนนี้ด้วยนะคะ ก็มักจะแพร่ระบาดกันในช่วงเวลานี้เลยค่ะ หลาย ๆ ครอบครัวนะคะ จึงกังวลค่ะว่าผู้สูงอายุที่อ่อนแอนะคะ จะมีภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ มีคุณผู้ชมค่ะ ฝากขอคำแนะนำนะคะ จากทางรายการมาหลายท่านเลยนะคะ ว่าจะมีวิธีการดูแลผู้สูงอายุอย่างไรให้ปลอดภัย แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ตอนนี้ค่ะปาก็อยู่กับนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะคะ อายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุ และศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะพอพูดถึงเรื่องวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อาหารก่อนเลยค่ะ
ครับ
คุณหมอมีวิธีการเลือกรับประทานอาหารอย่างไรบ้างคะเพื่อที่จะให้มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
ครับ อย่างที่หมอได้เรียนไปหลายครั้งนะครับว่าอาหารจริงคือยานะครับ อย่างที่เรารู้กันมาเป็นพันปีแล้วว่าอาหารที่ดีเนี่ยก็ทำให้เกิดการสุขภาพดีเนี่ยเกิดจากภายในนะครับ ก็ทำให้ชีวิตประจำวันของเราดีไปด้วย
ค่ะ
อาหารที่ดีทำให้เราแข็งแรงนะครับทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ดี
อืม ค่ะ
ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ แต่ว่าอาหารที่ไม่ดี
อืม
ก็ทำให้เกิดเราเกิดโทษ แล้วก็เกิดปัญหาเป็นพิษต่อสุขภาพนะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันมาตลอดในช่วงหนึ่งร้อยปีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาวะแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเมื่อกี้เรื่องฝุ่นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้าง
อืม ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับที่ทำให้เกิดมลพิษต่างๆมากมายนะ
ค่ะ
มีพลาสติกนะไม่ว่าจะเป็นที่บนบกในทะเลก็ตามเนี่ย
ค่ะ
อาหารต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการปนเปื้อนไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ถูกไหมครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาที่เราแนะนำกันให้กินด้วยซ้ำถูกไหมครับว่าให้กินเนื้อปลาเยอะๆเพื่อจะได้สุขภาพดีแต่ว่าทำไมฮะปลาเวลามันอยู่ในทะเลเนี่ยมันก็กินสารเคมีตกค้างต่างๆเนี่ยก็ทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาสุขภาพทางด้าน
อืม
เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคที่ไม่ติดต่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เช่นความดันโลหิตสูงนะครับเช่นกลุ่มโรคเบาหวานนะครับกลุ่มโรคสมอง
อืม ค่ะ
รวมถึงกลุ่มโรคที่เป็นพวกมะเร็ง
อืม
ผลต่างๆเหล่านี้ก็มีสิ่งที่จะเป็นผลพวงมาซึ่งอาหารการกินที่บางทีถ้าเกิดเราเลือกได้ดีเนี่ยมันทำให้เกิดลดความเสี่ยงต่อการเกิดความไม่สบายลงไปได้อย่างหลายอย่างนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าอันที่หนึ่งคือเราต้องทราบถึงลักษณะของอาหารที่ดีก่อนนะครับ
ค่ะ
ที่เราจะต้องเลือกเข้าสู่บริโภคร่างกาย อันที่หนึ่งก็คืออาหารห้าหมู่นะครับ
ค่ะ
จริงๆเราพูดง่ายนะว่าให้ทานรับประทานอาหารห้าหมู่ให้เป็นประจำ
อืม
ไอ้คุณฟ้าได้ทานอาหารครบห้าหมู่ไหมครับ
จริงค่ะคุณหมอ หนูว่าไม่ครบค่ะ
ไม่ครบเนาะ คือจริงๆเนี่ยจะว่าไปยิ่งสังคมเมืองที่เราบอกว่าต้องทานข้าวครึ่งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งเนี่ยคำว่าผักครึ่งหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำเนี่ยผมว่ายากนะเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นธงในใจอะว่าจะต้องทำให้ได้
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งนี่ก็จะเกิดประโยชน์แน่นอนนะครับหมายความว่า
ค่ะ
คำว่าผักครึ่งหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะสมมติว่าเป็นแบ่งเป็นจาน
ค่ะ
พยายามที่จะพันผักผลไม้นะครับหรือว่าผักใบเขียว หรือว่าผักที่มีสี หรือว่าส่วนที่มันเป็นไฟเบอร์เนี่ยให้พยายามให้ครึ่งหนึ่งให้ได้นะครับอันนี้ต้องเก็บไว้ในใจทดไว้ในใจนะว่าพยายามทำให้ได้ทุกมื้อนะครับอย่างอื่นครึ่งหนึ่งเนี่ยหมายความว่าเป็นข้าวอีกประมาณสักหนึ่งในสี่เพราะว่าเราต้องการพลังงานถูกไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
ข้าวเป็นขนมปังนะครับหรือว่าเป็นอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตแต่อีกประมาณอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนี่อีกประมาณสักหนึ่งในสี่เนี่ยเป็นพวกเนื้อสัตว์ก็ขอให้เป็นกลุ่มเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน
อืม
นะครับหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ผ่านการกระบวนการแปรรูปที่มากนักนะครับกระบวนการแปรรูปเช่นใส่สีแต่งกลิ่นนะครับหรือว่าผ่านกระบวนการทำให้มันมีความสุกที่มากจนเกินไป
ค่ะ อืม
หรือว่าการใส่สารเนื้อแดงนะครับหรือว่าเลือกเนื้อที่มันมีความเสี่ยงต่อการที่ทำให้เกิดมีการปนเปื้อนของสารก่อมะเร็งเนี่ยก็พยายามที่จะให้มันลดลงนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องใส่ใจเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
จะว่าไปถ้าเกิดว่าเราตามสบายๆเนี่ยหมอเชื่อเหลือเกินว่าผักครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คงจะไม่ได้ตามเกณฑ์แน่นอนนะครับอย่างเช่นอาหารที่เรามักจะไปซื้อตามร้านอาหารเนี่ยต้องคำนึงนะว่าจริงๆแม่ค้าเขาก็พยายามที่จะเอาใจเราแหละ
จริงค่ะ อืม
ทำอาหารให้ทำไมครับรสชาติเนี่ยคือให้มันจัดจ้านถูกไหมครับให้อร่อยอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็อยากให้ให้ทำให้เราติดใจมาทานบ่อยๆแต่ว่าบางทีนะเนี่ยอาหารที่มันมีรสเค็มหวานมันมากจนเกินไปเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ยังมาซึ่งโรค เอ็น ซี ดี นะครับหรือว่าโรคที่ไม่ติดต่อเหมือนกันนะครับ
อื ม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดท่านต้องซื้ออาหารกลับไปที่บ้านให้ผู้สูงวัยทาน
ค่ะ
นะครับอาจจะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าเกิดว่าสามารถที่จะทำทานได้นะครับแล้วก็โฟกัสที่จะมีความครบถ้วนของทั้งห้าหมู่ในทุกๆมื้อทุกๆวันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอันที่สองคือปริมาณน้ำต้องเพียงพอนะครับบางคนเนี่ยก็จะกังวลเรื่องการดื่มน้ำนะครับค่อนข้างมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยยังทำงานต้องเดินทางรถสาธารณะถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้องเดินทางไประยะเวลานานกล้ากินน้ำมากไหมครับ
ก็ไม่มากค่ะ เพราะว่ากลัวปวดฉี่อีกกลางทาง
ไม่มาก ปวดฉี่ปวดปัสสาวะถูกไหมครับก็จะกลายเป็นว่าช่วงเช้าแทนที่จะเป็นช่วงที่เวลาดื่มน้ำเยอะๆเพื่อจะได้มีกระบวนการการเผาผลาญในร่างกายที่ดีใช่ไหมครับกลายเป็นว่าช่วงเช้าเนี่ยเราพยายามที่จะไม่ดื่มน้ำเลย
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
เพราะว่าเวลาเดินทางเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลัวว่าจะติดขัดระหว่างเดินทางต้องแวะเข้าห้องน้ำหรือไม่สบาย
อืม
แต่ว่าการดื่มน้ำอย่างไม่เพียงพอเนี่ยก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีระร่างกายเหมือนกันเช่นภูมิคุ้มกันพวกระบบนะครับเกี่ยวกับพวกเนื้อเยื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นจมูกไม่ว่าจะเป็นปอดก็ไม่ดีเราอยู่ในสภาวะที่
อืม ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะไหมครับ
ใช่ค่ะ
เยอะมากก็ทำให้เยื่อบุพวกนี้มันแห้งนะครับหรือว่า
อื ม
มันไม่สามารถที่จะมีสารคัดหลั่งที่จะมาป้องกันนะพวกเยื่อเมือกที่จะคอยเป็นโปรเทคที่ดีนะครับให้กับพวกฝุ่นเป็นพิษพวกนี้ครับมันก็สามารถที่จะไหลผ่านเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยได้อย่างมากเลยนะครับปอดถ้าเกิดเราแห้งเกินไปผิวหนังเราแห้งเพราะว่าขาดน้ำจนเกินไปเนี่ยก็ทำให้เกิดภูมิแพ้นะครับก็ทำให้เกิดความระคายเคืองต่อพวกเยื่อบุต่างๆซึ่งก็ทำให้เกิดโทษต่อร่างกายโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับหรือว่าผู้สูงวัยถ้าเกิดขาดน้ำบ่อยๆ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
ขาดน้ำเป็นเวลานานเนี่ยก็ทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับที่มากกว่าผู้ชายเนี่ย
อืม
สองถึงสาม เท่า
อืม
นะครับก็ทำให้เกิดมีอาการติดเชื้อมีปัสสาวะแสบขัดบางรายถ้ายังเป็นผู้สูงวัยเนี่ยก็ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้
ค่ะ อื
นะครับซึ่งอันตรายและอันสุดท้ายคือการที่รับประทานอาหารให้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับทั้งเวลานะครับทั้งปริมาณแล้วก็ควบคุมคุณภาพของอาหารเนี่ยให้สุกสดใหม่อยู่เสมอเพราะว่าปริมาณอาหารบางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับต้องการที่จะลดน้ำหนักนะครับแทนที่จะออกกำลังกายเนี่ยทำไมฮะ
อืม ค่ะ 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 ลดอาหารค่ะอดอาหารแทนค่ะ
ลดอาหารเอา อดอาหารเอาซึ่งจริงๆต้องถ้าเกิดท่านจะลดน้ำหนักหรือว่าอดอาหารเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านสบายดีอาจจะไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านมีโรคประจำตัวด้วยนะครับท่านอยู่ในภาวะที่น้ำหนักเยอะมากๆนะครับหรือว่าอยู่ในภาวะที่สูงวัยมากๆเนี่ยการลดน้ำหนักอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างมีการลดปริมาณอาหารที่มากจนเกินไปเนี่ยไอ้นี่หมอเรียนว่าอาจจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอนิดหนึ่งนะครับโอเคลดน้ำหนักมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าการที่เราลดน้ำหนักอย่างไม่มี
อืม ค่ะ ค่ะ
กลยุทธ์นะครับหรือว่าไม่มีหลักทางวิชาการที่ดีเนี่ยทำให้เกิดท่านเกิดปัญหาเรื่องโทษทางสุขภาพได้นะครับแต่ว่าถ้าบางคนผอมมากเกินไปดีไหมครับ
อืม ค่ะ ก็ไม่ดีอีก
ไม่ดีเหมือนกันโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงวัยนะผู้สูงวัยที่มีภาวะผอมมากๆนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะสะท้อนมาซึ่งว่ามวลกล้ามเนื้อที่ไม่สูงนะครับหรือว่ามีปัญหาทางด้านทุภาวะโภชนาการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ภาวะโปรตีนต่ำถ้าเกิดว่าท่านผอมมากๆต่อเนื่องไปนำยาวๆเนี่ยก็ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เน้นทานรับประทานอาหารบางอย่างเนี่ยก็อาจจะต้องถามคุณหมอนิดนึงที่ดูแลอยู่ว่าจะต้องโฟกัสนะครับที่จะรับประทานอาหารอย่างไรแต่ว่าโดยหลักการอาหารห้าหมู่น้ำให้เพียงพอแล้วก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเนี่ยน่าจะเป็นหลักการที่สำคัญ
อืมพูดถึงอาหารไปแล้วค่ะทีนี้มาในเรื่องของการออกกำลังกายบ้างผู้สูงอายุเนี่ยก็คือถ้าหากว่าออกกำลังกายเบาๆภายในบ้านอย่างนี้ได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
นะครับ ได้ครับจริงๆเนี่ยผู้สูงวัยควรจะต้องออกกำลังกายขยับร่างกายนะครับในทุกๆวันนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลักการที่ออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยหมอไม่ค่อยห่วงนะครับเพราะว่าเป็นการรักษาสมรรถภาพนะครับรักษาศักยภาพของการเคลื่อนไหวข้อต่อกล้ามเนื้อ
อืม
การ balance การทรงตัวนะครับรวมถึงกระตุ้นสมองด้วยเนี่ยได้อย่างเป็นปกตินะครับในทุกๆวันจริงๆในการออกกำลังกายทุกวันเนี่ยมันช่วยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดลมที่ดีขึ้นนะครับหัวใจการบีบตัวสมรรถภาพปอดนะครับจริงๆป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าไม่ให้มีภาวะติดเชื้อต่างๆได้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีผลดีนะครับในแง่ของการที่เราจะป้องกันสมองเสื่อมด้วยเพราะว่าการสูบฉีดเลือดที่ดีเนี่ยต่อเนื่องยาวนานเนี่ยมันป้องกันไม่ให้เกิดสันดาปที่ไม่ดีที่จะทำให้เกิด
อืม ค่ะ
มีการสะสมที่สารพิษในสมองได้ในระยะยาวเนี่ยคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะครับป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ผู้สูงวัยที่มีปัญหาด้านสุขภาพเทปนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากที่จะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยบางท่านเนี่ยก็หมออยากให้หลักการว่าไปช้าๆนะครับแต่ว่าขอให้มีให้มีความต่อเนื่องแล้วก็
อืม ค่ะ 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 อืม
ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมีหลักการอาจจะต้องค่อยๆไป Start low go slow นะครับคือเริ่มน้อยๆก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปช้าๆแต่ว่าประเด็นสำคัญคือขอให้ต่อเนื่อง
ค่ะ
เพิ่มอย่างมีหลักการหมายความว่าอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอนิดนึงเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มขนาดนี้เราน้ำหนักประมาณนี้เราอยากที่จะออกกำลังกายประมาณนี้เนี่ยควรจะต้องความหนักประมาณเท่าไหร่หัวใจเราควรจะเต้นประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็แค่ไหนเราควรจะต้องสังเกตตัวเองแล้วก็ควรที่จะหยุดพักหรือว่ามีช่วงระยะเวลาเว้นที่เหมาะสมนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอฝากค่ะถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ ว่าควรที่จะมีวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองและก็ของผู้สูงอายุอย่างไรบ้างค่ะ
อืม ครับจริงๆอยากให้ท่องไว้ว่ายาอายุวัฒนะมีจริงในโลกนะครับก็คือการรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับจริงๆไม่อยากที่จะให้ไปโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับเอ๊ะจะต้องทานอาหารเสริมอะไรบางอย่างตัวใดตัวหนึ่งเป็นระยะเวลานานแล้วหวังว่า
ค่ะ ค่ะ
อาหารตัวนั้นจะช่วยชีวิตเราทั้งหมดนะครับเพราะว่าจริงๆอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับมันอย่างที่หมอได้เรียนตอนต้นแหละว่ามันคือยาอายุวัฒนะนะครับเราทานอาหารดีถูกหลักนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำอย่างเพียงพอแล้วก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปอันนี้มันเป็นสาระสำคัญของชีวิตนะครับที่จะต้องทำทุกวันสองก็คือด้านการออกกำลังกายที่อยากที่จะให้รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่หนึ่งของชีวิตเหมือนกันนะครับเหมือนกันที่เราจำเป็นต้องหายใจเหมือนที่เราจำเป็นที่จะต้องนะครับดื่มน้ำกินอาหารเนี่ยครับการออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรากินเข้าเราใช้ออกเนี่ยมันเกิดความสมดุลมันเกิดหยินหยางในร่างกายที่จะทำให้สุขภาพที่ดีมันดีจากภายในแล้วก็ยั่งยืน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม วันนี้ก็ได้ความรู้แบบจัดเต็มเลยนะคะค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะคะอายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมมากๆค่ะที่มาให้เกียรติร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ